สวัสดีค่ะสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ลูกเพจยู u ูบติ๊กต็อกไปกันนล้วแม่คะ่ะกันมาไลฟ์ให้แล้วค่ะหายไปนานค่ะกลับมาแล้วค่ะการที่เราเลี้ยงลูกคะ่ะเราอย่ารอให้ลูกพูดช้าแล้วถึงกระตุ้นให้เกิดการพูดเราต้องกระตุ้นลูกเนี่ยให้พูดให้สื่อสารได้นะคะตั้งแต่ก่อนหนึ่งขวบคะ่ะนะคะเพราะบางทีเนี่ยถ้าเรารอจนลูกพูดช้าแล้วมากระตุ้นเนี่ยมันจะไม่ทันนะคะถ้าลูก ควบครึ่งแล้วไม่พูดเนี่ยอันนี้เรากระตุ้นเองมันอาจจะไม่ทันการแล้วเราต้องไปหาคุณหมอหรือนักพัฒนาการนักฝึกพูดให้ช่วยช่วยกระตุ้นนะคะทีนี้อ่ะพี่กก็เลยจะมาแนะนําเทคนิคละกันว่าในเด็กก่อนหนึ่งปีเนี่ยเราจะกระตุ้นให้เขาพูดยังไงได้บ้างนะคะอ่ามาเรียนรู้วิธีจากพี่กันนะคะเดี๋ยวช่วงท้ายพี่ก่งก็จะตอบคำถามคุณแม่สตาสามารถบอกว่าวน,นี้ยากาศดีใช่ไม่มีแดดแล้วก็ฝนไม่ตกเนาะ เดี๋ยวช่วงท้ายก็ตอบคาถามนะคะสวัสดีค่ะอูจะร้อยท่านแล้วค่ะคือหายไปนานมากเลยพี่กันแบบช่วงนี้ยอดคลอดเยอะแล้วพี่กันก็เยอะคนแค่เยอะเหมือนกันที่เกิดมาคือก็จะเยอะตามมาค่ะก็ไม่ค่อยมีเวลาไลฟ์นะคะก็คือหาเวลากินข้าวก่อนบ่างกันเถอะนะคะมา มาเริ่มความรู้กันก่อนนะคะสาหรับการกระตุ้นพูดน่ะสิ่งที่พี่กจะบอกเนี่ยก็แนะนําว่าให้ทําในลูกอายุประมาณ9เดือนขึ้นไปนะคะเพราะว่าช่วงวัยนี้จะเป็นช่วงที่ลูกเขาเริ่มมีพัฒนาการที่หลากหลายเด่นชัดขึ้นนะคะนั่นหนึ่งในนั้นคือพัฒนาการด้านการสื่อสารค่ะอ่าเราจะสังเกตว่าลูกของเราเนี่ย8-9เดือนเนี่ยลูกจะเริ่มชี้บอกความต้องการมีใครเป็นไม้กดหนึ่งค่ะอ่าลูกเขาจะชี้นะคะอ่านี่ถือเป็นการใช้ภาษาการในการสื่อสารนะคะทีนี้เราจะทํายังไงให้เขาพูด กระตุ้นให้เขาพูดอย่างที่แกบอกว่าเราคนกระตุ้นให้ลูกพูดเนี่ยก่อนหนึ่งขวบก่อนที่จะการเกิดการสื่อสารช้านะคะการพูดช้านะคะเริ่มจากให้คุณพ่อคุณแม่กระตุ้นให้ลูกพูดพูดพูดคำศัพท์ต่างๆค่ะวิธีการคืออ่ะสมมติว่าลูกอะ่ะชี้ไปที่ชี้ไปที่นมนะคะนมเนาะชี้ไปที่นมแล้วก็คือเขายังพูดไม่ได้นะเขาจะอ่ะอ่ะอะอย่างเงี้ยให้เรา คิดก่อนเลยว่าไอ้ที่ลูกชี้เพราะว่าลูกอยากกินนมใช่ไหมคะ,ะลูกกินนมนะคะให้คุณแม่พูดกับลูกว่ากินนมกินนมพูดแบบเนี้ยชัดชัดช้าช้านะคะเว้นจังหวะกินนมนะคะพูดอย่างนี้นะเมื่อลูกอ่ะอปุ๊บกินนมเนี้ยอ่ะปุ๊บไปทีไปทีนมแล้วก็พูดกับลูกว่ากินนมนะคะอ่า ให้ลูกเข้าใจว่าอะของเขาที่เขาชี้ไปที่นมนั่นหมายถึงว่าเขาต้องการกินนมกินนมนะคะเช่นรู้ว่าลูกอยากให้เราอุ้มออกไปข้างนอกไปข้างนอกสามพยานนะคะไปข้างนอกนะคะอ่าก่อนที่เราจะแบบไปตอบสนองเขาทัองมก็ชี้ไปที่ประตูแล้วก็แบบประมาณว่าจะออกไปข้างนอกให้เราอุ้มอะไรอย่างเงี้ยคะ่ะก่อนที่เราจะไปอุ้มแล้วพาออกไปให้เราพูดคํานี้ก่อน ไปข้างนอกอ่าไปข้างนอกพูดช้าๆชัดๆแบบนี้คะ่ะให้ลูกฟังนะคะนอกจากพูดแล้วเราควรชี้ชี้ชวนให้ลูกนะรู้จักสิ่งของรอบตัวด้วยแล้วก็พูดด้วยนะคะเช่นคุณแม่จะชี้ไปที่หมาหมาอะ่ะหมาแล้วก็ชี้ไปที่หมาแล้วก็บอกบอกลูกว่าหมาชี้ไปที่หมาแล้วก็บอกหมาแบบนี้นะคะ ชี้คือแนะนําว่าชี้ใกล้ๆนะอย่ากไกลเพราะว่าเด็กเขาจะไม่รู้ว่าเขาจะโฟกัสต,ตรงไหนเราก็ชี้ไปที่หมาอ่าชี้ไปที่แก้วแก้วน้ําคือชี้แก้วเลยอ่ะแก้วนะคะแบบนี้ค่ะให้เขาให้เขาได้ฟังจากเราเสร็จแล้วนะคะก็รอให้ลูกตอบสนองกลับด้วยนะคะอ่าก็คือจะเป็นข้อ2คือลูกเนี่ยต้องเรียนรู้จังหวะในการสื่อสารสองทางค่ะหรือว่าตอบโต้นั่นเองค่ะอ่ะพอเราชี้ชวนให้ลูกดูคําศัพท์ต่างๆแล้วเช่น แก้วลูกยังไม่พูดเนาะเริ่มแรกเนี่ยลูกยังไม่พูดหรอกเราก็รอจังหวะน,นิดนึงนะคะแม่ชี้แล้วก็พูดว่าแก้วนะคะทีนี้เราก็จับมือลูกไปชีแ้แล้วก็แล้วเราก็พูดให้ลูกว่าแก้วเขาจะได้เรียนรู้ว่าเดี๋ยวเขาชี้แก้วเขาก็ต้องเรียกแก้วนะคะ,ะทําแบบนี้ซ้ําๆบ่อยๆนะคะเราพูดเสร็จให้ให้ลูกชี้แล้วก็ลูกก็เขาเขายังพูดไม่ได้ปไปนลรนะแต่เราก็พูดนําไปก่อนว่าแก้วยังไงเดี๋ยวงงอะ ี่แก้เป็นแม่นะคะพี่แก้วชี้ไปที่แก้วแก้วทิ้งจังหวะนิดนึงจับมือลูกไปชี้ที่แก้วแล้วพูดว่าแก้วอ่าเขาจะได้ฝึกที่จะตอบโต้นะคะคือจะบอกว่าเราต้องมีจังหวะรอให้ลูกตอบโต้ด้วยนะคะช่วงแรกเนี่ยเราอาจจะทิ้งจังหวะแบบเออมีเวลาสักนิดนึงเพื่อให้ลูกตอบโต้นะคะคือต้องรอค่ะให้เขาได้อะไรให้เขาได้ ทบทวนสิ่งในสมองเขาแล้วพูดออกมานะคะบางทีอะ่ะเราอาจจะเคยเจอคุณพ่อคุณแม่พูดเก่งแต่ลูกไม่พูดเพราะว่าอะไรพูดเก่งเกินไปทําให้ลูกเนี่ยไม่มีจังหวะพูดอย่าเริ่มทิ้งช่วงให้ลูกได้พูดบ้างนะคะสเพิ่มคังคําศัพท์ในสมองให้กับลูกทุกวันนะคะไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตาของเล่นนะคะเอ่อโทรศัพท์หรืออะไรก็ได้ที่แบบอยู่ใกล้ๆตัวพาร์โฮมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือคือเรา ูดกับลูกนะคะเช่นอ่ะเราหยิบผ้ามาให้ลูกใกล้ๆนะคะใกล้ๆใกล้ๆนะใกล้ๆแล้วก็พูดว่าผ้าเนี่ยลูกก็จะรู้จักว่านี่คือผ้านะคะแล้วก็อย่าลืมต้องเวลาพูดเนี่ยต้องใช้น้าเสียงที่สดใสร่าเริงนะคะอ่าเพราะว่าอะไรนะคะเราต้องใช้น้าเสียงสดใสร่าเริงมมีรอยยิ้มพอจะได้ให้ลูกรู้สึกว่าการเรียนรู้คําศัพท์เป็นเรื่องน่าสนใจเด็กจะชื่นชอบและจดจําคํานั้นได้ง่าย กว่าการบังคับพูดนะคะ,อ,ะอย่าลืมเอาปากเราให้ลูกเห็นชัดๆด้วยนะคะเวลาเราพูดอะไรนะคะถ้าถ้าเราเริ่มแบบพูดกับลูกเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะคะเราจะทิ้งช่วงตอบต้นเนี่ยนานขึ้นนิดนึงเพื่อให้โอกาสได้ลูกได้ตอบถ้าลูกยังตอบไม่ได้ไม่เป็นไรพูดให้ลูกฟังอีกรอบนึงนะคะพูดที่ง้งลูกฟังอีกรอบนึงหรือที่ทิ้งช่วงนานนิดนึงทิ้งช่วงรอนะคะ เด็กที่แบบว่าพูดภาษาอังกฤษได้ท่องภาษาอังกฤษ A B C ร้องเพลงได้แต่ไม่ตอบโต้เนี่ยอันนี้ก็ถือว่าไม่ได้ถือว่าเป็นไม่มีถือว่าไม่มีการสื่อสารสองทางนะคะพูดได้แต่การสื่อสารบกพ้องนั่นเองค่ะ,ะสรุปพ่อแม่ควรฝึกให้ลูกพูดตั้งแต่ยังไม่ถึงหนึ่งขวบแนะนำเก้าเดือนนะคะพ่อแม่ควรเว้นจังหวะให้ลูกได้ตอบโต้นะคะเวลารอให้ลูกได้พูดสอน คำซับให้ลูกบ่อยๆเยอะๆนะคะทำให้เป็นธรรมชาติล่าเรืงสดใสน้ำเสียงดีไม่บังคับลูกนะคะเด็กเขาจะได้รู้สึกดีกับการฝึกพูดนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะเราก็ฝึกการตอบโต้สองทางจากการเล่านิทานให้ลูกฟังด้วยนะคะเวลาเล่านิทานนะคะก็อาจจะให้ผู้ลูกเนี่ยได้เปล่งเสียงออกมาบ้างในโดยที่เทคนิคของปิการ์ก็คือว่าจะเว้นคำนะคะเว้นคำให้ลูกเติม เช่นพี่แกจะอ่านว่ากุ้งกิ้งไปเที่ยวสวนลูกก็สัตว์อย่างเงี้ยค่ะลูกกุ้งกิ้งไปเที่ยวสวนชาต์อ่ะกุ้งกิ้งไปตะลาตะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าเราอ่านบ่อยๆเนี่ยเด็กเขาจะจําได้โดยที่การอ่านในครั้งแรกๆเนี่ยเราเน้นคำไหมกุ้งกิ้งไปเที่ยวตะลาดเราก็เน้นคําให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะพยายามเน้นคําที่เราแผนว่าเดี๋ยวเราจะเว้นให้เขาพูดนะคะอ่า กา,การเล่านิทานก็ยังมีประโยชน์ในทุกๆทุกอย่างนะคะโอเคโอ้ยบ่ายโมงแล้วนะคะเดี๋ยวพี่กันจะต้องทํางานต่อนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้งไงจะมาไลฟ์อีกจะพยายามสุดๆเลยค่ะนะคะต้องขอโทษคําถามด้านล่างนะคะเราก็ต้องขอบคุณทุกคนมากเลยที่มากดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้กับพี่กันค่ะวันนี้พี่กันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีทางติ๊กต็อกด้วยนะ